สวัสดีค่ะ มาพบกับ Meme Zab Channal กันอีกแล้วนะคะ นี่นะคะ สภาพแม่มี่หลังจากตื่นนอนอไปตกปลากลับมาแล้วนะคะ ก็ตื่นมาซะเย็นยำค่ำแรงเลยนะคะ แม่มี่ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำอาหารจากวัตถุดิบที่แม่มี่ ไปหากับคุณป๋านะคะ ที่สะพานสารสินกันค่ะ มาดูกันนะคะว่าแม่มี่ทำเมนูอะไรกันบ้างนะคะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่มี่จะใช้วัตถุดิบที่ได้จากการไปตกปลามาทำเมนูอร่อยๆนะคะ ชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอร่อยๆกันนะคะ นั่นก็คือหมึกหอมนะคะหมึกหอมนะคะ นี่ค่ะ ที่คุณป๋าการจากช่องการนวัดไลฟ์สไตล์ตกได้มานะคะ ก็ จะอยู่ที่ราวๆประมาณ3ขีดนะคะ เราจะมาแกงคั่วนะคะ แกงคั่วกะทินะคะหมึกหอมใส่ลูกเหลียงนะคะ จากนั้นนะคะ เรามาดูวัตถุดิบกันดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยก็คือนี่ค่ะหมึกหอมนะคะหมึกหอม3ขีดนะคะ แล้วก็ลูกเหลียงค่ะ ลูกเหลียงนี่ก็อยู่ที่ราวๆประมาณ2ขีดนะคะแม่มี่ซื้อติดตู้เอาไว้นะคะ เราจะกินกับน้ำพริกก็ได้แกงกะทิใส่แกงกะทิหรือแกงคั่วก็อร่อยนะคะ แกงคั่วลูกเหลียง จากนั้นก็พริกนะคะ9เม็ดเบาๆชิวๆนะคะ อันนี้คือแม่มี่ชอบแบบให้มันมีสีสันอีกนิดนึง ก็เติมสีสันแล้วก็ ความเผ็ดอร่อยของพริกนะคะ มันก็จะต่างจากเครื่องแกงไปอีกนิดหน่อยนะคะ มันก็จะมีความหอมของพริกด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเกลือนะคะ เกลือครึ่งช้อนชาค่ะคือผัดของเราเนี่ยเราจะผัดน้ำขลุกขลิกนะคะ ผัดมีน้ำนะคะ ผัดมีน้ำแต่น้ำไม่เยอะนะคะ น้ำกะทิ เราจะใส่กะทินะคะ แต่น้ำไม่เยอะ เพราะฉะนั้นแม่มี่ต้องใส่เกลือด้วยนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาล1ช้อนโต๊ะจะไม่หวานนะคะ เพราะว่าแกงกะทิของเราเผ็ดนะคะ เราจะใช้แทนผงชูรสด้วย แล้วก็ทำให้น้ำพริกแกงของเราเนี่ยมีรสชาตินัวขึ้นนะคะ นัวขึ้นเพราะว่าเราปรับเปลี่ยนรสชาติที่ไม่ได้เป็นทางใต้แท้ๆ แต่ว่าคนทางภาคกลางก็สามารถทานให้อร่อยได้อะไรแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็เป็นกะทิขวดสำเร็จรูปนะคะแม่มี่ก็จะใช้เติมไปเรื่อยๆนะคะแต่อันดับแรกเนี่ยแม่มี่จะใช้ไปก่อนครึ่งขวดนะคะ รอดูว่าถ้าน้ำแห้งเราคั่วน้ำพริกไปเรื่อยๆแล้วน้ำแห้งก็จะ ค่อยเติมเอานะคะ แล้วก็นี่ค่ะนางฟ้าของเรานะคะนั่นก็คือน้ำพริกแกงนะคะแม่มี่ก็ใช้น้ำพริกแกงเดิมนะคะน้ำพริกแกงของจโรมนะคะเพราะว่าของเขาอร่อยนะคะไว้ใจได้นะคะว่าอร่อยยัดใจได้จริงๆนะคะนี่นะคะเป็นน้ำพริกแกงเผ็ดนะคะแกงเผ็ดแกงกะทิทางใต้นะคะ อันนี้แม่มี่ไปซื้อประจำที่ซุปเปอร์ชิปนะคะแต่ส่วนมากก็ถ้าเคยเห็นในโลตัสก็มีขายนะคะบางที่นะคะที่นี่แต่ที่นี่มีขายนะคะนี่ค่ะ แล้วก็มันจะมีแบบว่าติดอยู่ตรงนี้นิดนึงว่าเผ็ดมากนะคะ <laughs> อาหารใต้นะคะไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะมันต้องมีรสชาติเผ็ด ร้อนแล้วก็ กลมกล่อมด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะไปเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงกันเลยนะคะไปค่ะไปปรุงกันค่ะไปช่วยแม่มี่ทำกันนะคะเพราะว่าวันนี้แม่มี่เพิ่งตื่นนอนก็อาจจะมีเออเออเบอเบอบาบาบ้างนะคะเดี๋ยวรสชาติเพี้ยนนะคะไปค่ะไปลุยกันเลย เราจะมาเข้าสู่ขั้นตอนการปรุงกันเลยนะคะ อันดับแรกแม่มี่จะใส่กะทิลงไปนะคะ ครึ่งขวดค่ะ อ้อ ไม่ต้องแล้วนะคะใส่ไปเต็มขวดให้น้ำมันข้นๆเลยค่ะเดี๋ยวเราจะเคี่ยวให้มันแห้งนะคะ แกงกะทิทางภาคใต้จะไม่เหมือนทางภาคกลางที่ต้องเคี่ยวน้ำพริกแกงกับ กะทินะคะอันนี้แม่มี่ได้สูตรมาจากพี่ที่อยู่ ที่ทำงานนะคะที่ทำงานที่อยู่ อะไรนะ กระบี่อะค่ะ เขาสอนแม่มี่ทำนะคะเพราะฉะนั้นแม่มี่ก็จะทำตามที่พี่เขาทำเลยเพราะว่าอร่อยมากนะคะนี่นะคะ พอน้ำกะทิเดือดแล้วนะคะแม่มี่ก็จะใส่เครื่องแกงลงไปนะคะประมาณครึ่งขีดนะคะนั่นก็คือนี่ค่ะครึ่งถุงเราบีบไปอย่างนี้เลยค่ะ หรือ2ช้อนโต๊ะนะคะ นี่ค่ะเครื่องแกงถุงนึงก็จะ1ขีดอยู่แล้วนะคะแป๊บ อุ๊ยตะ นี่นะคะ อันนี้ทำง่ายมากแกงเนี้ยแกงกะทิแกงคั่วกะทิอ่ะแม่มี่ไปยืนดูเขาทำแป๊บเดียวแต่ว่าแบบ จะอร่อยเหมือนเขาหรือเปล่าต้องดูนะคะ แต่น้ำพริกแกงอ่ะอร่อยอยู่แล้วแน่นอนค่ะแม่มี่จะลดไฟลงนิดนึงนะคะ เพื่อนๆไม่เห็นกะทิ นี่นะคะ แม่มี่จะเคี่ยวให้ พริกแกงนะคะ ละลายก่อนนะคะ พริกแกงนี่เครื่องแน่นมากเลยนะคะ ดูนะคะ จากการละลายนี่แบบว่า ต้องแบบช่วยให้เขาละลายนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ ระหว่างที่รอให้ เครื่องแกงละลายนะคะ เราก็สามารถเติมเกลือไปได้เลยนะคะ น้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ นี่นะคะ แม่มี่อาจจะใช้ไฟเบาไปนิดนึง นี่นะคะ เครื่องแกงเหลืองสวยเลยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนค่ะ นี่ถ้าเราไม่ถ่ายทำตอนกลางคืนถ่ายตอนกลางวันนะคะ จะเห็นนะคะ ความเหลืองแบบไม่ต้องเติมขมิ้นเลยอะค่ะ แล้วก็หอมมากด้วยนะคะ เขามีคือแบบครึ่งขีดขายด้วยนะคะ ไม่ใช่แบบว่ามีแบบว่า1ขีดขายอย่างเดียวนะคะ มีครึ่งขีดด้วยนะคะ ของจโหลงนะคะ ที่ไปเจอในซูเปอร์ชิป นี่นะคะ จากนั้นก็ไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมายเลยค่ะแม่มี่ก็ใส่หมึกลงไปเลยนะคะ หอมทั้งกะทิหอมทั้งเครื่องแกงนะคะ หมึก อันนี้หมึกหอมนะคะ ไม่เหนียวค่ะ เราก็ใช้เวลาไม่นานเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น เราจะใส่ลูกเหลียงไปด้วยเลยนะคะ นี่นะคะ หมึกสุกลูกเหลียงก็สุกนะคะ สุกตามนะคะ ทำง่ายๆค่ะ น้ำพริกแกงสำเร็จรูป แม่มี่จะขอชิมรสนิดนึง รสจัดจ้านนะคะ รสจัดจ้านได้รสมากเลยค่ะ เป็นน้ำพริกแกงที่หอม บวกกับความมันของกะทินะคะ ได้รสเลยค่ะ ไม่หวานนะคะ อันนี้ น้ำตาล1ช้อนโต๊ะไม่หวานเลยนะคะ ลูกเหลียงนะคะ เราไม่นานนะคะ เราจะรอให้หมึกสุกนิดนึงก็ใช้ได้นะคะ ให้หมึกรัดตัวนะคะ จากนั้นแม่มี่ก็จะใส่พริกนะคะ เผ็ดไม่พอจะขออีกสักนิดนึง ว้าว สีสันสวยเลยนะคะ พอใส่พริกเข้าไปสีสันก็สวยแล้ว ความสวยไม่ธรรมดานะคะ สวยจี๊ดนะคะ ขอชิมน้ำอีกนิดนึง หอมลูกเหลียงด้วยนะคะ แล้วก็ชิมเนื้อปลาหมึก เนื้อหมึกด้วยนะคะ ว่าใช้ได้หรือยัง เนื้อหมึกหอมจะต่างกับหมึกกระดองจริงๆด้วยค่ะ เนื้อหมึกหอมนะคะ จะเข้ม จะ ไม่เหนียวนะคะ แล้วก็ ใช้เวลานิดนึงในการคั่วก็ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ รสชาตินะคะ จี๊ดจ๊าดกลมกล่อมพอดีได้ใจมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงคั่วนะคะ แกงคั่วหมึกหอมใส่ลูกเหลียงของแม่มี่นี่นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ น้ำคลุกคลิกไม่เยอะ น้ำไม่เยอะนะคะ นี่นะคะ ถ้าราดข้าวนะคะ อู้ตายแล้วใส่ผัก อุ้ยขอใส่ใบมะกรูดก่อนนะคะ กินกับผักนะคะ กินกับผักเป็นถาดๆนะคะ อร่อยมากนะคะ จากคนที่ไม่เคยกินผักเลยแม่มี่นี่เป็นคนที่ไม่กินผักนะคะ ก็มาทานผักเพราะว่ามาอยู่ใต้นี่แหละค่ะ หอมมาก หอมมาก โอเค เสร็จแล้วนะคะ พอใส่ใบมะกรูดเข้าไปก็เพิ่มความหอมเข้าไปอีกนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตักใส่ชามกันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แกงคั่วกะทินะคะ หมึก หอมใส่ลูกเหลียงของแม่มี่นะคะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สีสัน รสชาติบอกเลยนะคะว่าไม่เบานะคะ จี๊ดจ๊าดได้ใจนะคะ เข้มข้นกลมกล่อมทั้งกะทิแล้วก็เครื่องแกงนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้แม่มี่ด้วยนะคะ พบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ